ของศีรษะด้านหลังลูกก็ได้ครบแล้วแม่นบ่ของศีรษะด้านหลังลูกได้ครบแล้วครบแล้วเนาะก็คือมาเป็น1อยู่ทางขวา2อยู่ทาง ซ้าย3อยู่ทางขวา4อยู่ทางซ้าย5อยู่ตรงกลาง โอเคบ่โอเคเนาะบัดนี้มาด้านหน้าไปที่นี่ลูกมาด้านหน้า1ก็อยู่ด้าน
ทางซ้าย
ขวา
ขา
1 อยู่ด้านขวา2อยู่ด้านซ้ายอยู่ตรงกระบอกของสหัสรังสีและทวารี3บัดที่เนี่ยเมื่อกี้เขาไปท่านได้3บัดเนี่ย3บัดนี้ลูกเบิ้งตรงนี้เจ้าของบัดที่เนี่ยข้างขวาเนี่ยลูกเห็นติงหูบ่ติงหูน้อยๆติงหูน้อยๆเป็นบ่บัดนี้มันจะออกมา2
ขวาบ่
นิ้ว เอาบ่เอานิ้วใส่จังซี่เนี่ย วางตรงๆสิลูกบ่แม่นบ่แม่น นี่ วางตรง นี่มันจะอยู่ตรงขากรรไกรพงาบพงาบ ลูกลองอาปากพงาบพงาบนี่มันสิอยู่บริเวณตรงนี้ เห็นเนาะมันจะไม่บุงอยู่เห็นบ่ บัดนี้ถ้าลูกกดเข้าตรงนี้ปุ๊บเนี่ยความร้อนมันจะกระจายเข้าจันทภูสังโอ้ยเข้ารุทางหรือรุชัง เสร็จแล้วมันจะออกมาสู่ขากรรไกร บนเข้าสู่หางของทวารี คือบริเวณตรงเนี้ย เสร็จแล้วมาด้านซ้ายไปที่นี่ลูกมาด้านซ้ายก็คือกัน มันจะหางออกมามันจะอยู่ตรงขากรรไกรพังงาบพังงาบ โอเคเนาะกดเข้าไปปุ๊บมันจะบังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่จันทภูสัง ออกสู่ขากรรไกร บน เนี่ยแล้วก็เข้าหางของสหัสรังสี เขียนของเจ้าของไว้น้ำนี่คือสาม คือคาง
ทาง
อันนี้คือคางยัง อันนี้คือคางยัง
อันนี้ทางขวา
<laughs> ว่าจังไดเลยเอา
อ่ะ อันนี้ซ้ายอันนี้ขวาอะไร ซ้ายบ่ อ๋ออ๋อซ้ายโอ้หันหน้ามาพี่เนาะ
มันต้องเข้าใจลูก
อันนี้
มันตีลังกากับลูกดิ นี่ลูกกับเบื้องแม่เนี่ย
อ๋อ อ่า
อันนี้คือมือซ้ายของแม่
จ้า
อันนี้คือมือขวาของแม่ก็แสดงว่าข้างนี้ของน้องคือ
จ้า ทาง
ข้างหยัง
ซ้าย
ข้างนี้คือข้างขวา
เอาถ้าหันหน้าเป็นทางซ้าย
มันจะตีลังกาให้เป็นลูก
อ๋อหนู
อันนี้คือความ
หนูเข้าใจครั้งนี้แต่หนูบ่เข้าใจครั้งนี้
มันจะเป็นฝั่งตรงข้าม
จ้า
โอเคยังไง ก็คือข้างนี้เป็น4ข้างนี้เป็น3เหนืออย่างลูกเหนือทัดดอกไม้ เหนือทัดดอกไม้ขึ้นมาจากนิ้ว
สอง
2 นิ้ว เนี่ยบริเวณตรงทัดดอกไม้ โอเคโอเคบ่ โอเคเนาะ งงบ่ลูกงงบ่ งงบ่คันเขาเข้าใจตรงนี้เวลาเขาลงนวดนะลูกมันจะนวดง่าย มันจะนวดง่าย บัดนี้5 หาจะอยู่ใต้สุมนา หาอยู่ใต้สุมนา ลูกลองจับเบิ่งมันจะมีเป็น ลูกๆอยู่เห็นบ่ เป็นลูกๆอยู่เห็นบ่ กดบริเวณตรงนี้มันจะแก้ลิ้นกระด้างคางแข็งดี มันจะบังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่โคนลิ้นโคนของลิ้น เนี่ยเวลากดก็คือดันจังซี่เนี่ยลูกดัน แอนนิ้วดันจังซี่ ดัน ดันขึ้นมาสิแล้วก็ดันอย่าเอาคอนิ้วลูกเข้าไป ดัน ดันหน้าใส่ โอเค เนาะ ถ้าด้านหน้า ถ้าด้านหน้าเนี่ยบริเวณแค่นี้ เนี่ยบริเวณแค่เนี้ย จะกดบ่ได้ จำไว้ว่าด้านหน้าแค่นี้ กดบ่ได้เลย กดบ่ได้เลยด้านหน้า แค่นี้จะกดบ่ได้เลย มันมีหลอดหยัง มีหลอดอาหารหลอดลมแม่นบ่แล้วก็ปลายประสาทเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงมันจะอันตราย โอเคเนาะแถวนี้ห้ามนวดแต่ว่าด้านหลังมันจะมีโค้งข้อด้านหลังเนี่ยจะมีโค้งคอด้านนอกและโค้งคอด้านในแต่ห้ามกดชิดกระดูก ห้ามกดชิดกระดูกเนี่ยลูกเห็นบ่ กระดูกห้ามกดชิดกระดูก แล้วลงมามันก็จะมาเป็นกระดูกคอข้อที่7เห็นบ่กระดูกคอข้อที่7เนาะ ตรงนี้เข้าใจแล้วแม่นบ่ เอาด้านหน้าไปที่นี่ลูก ด้านหน้าบัดนี้ลูกวาดต่อลงมามันก็จะมาเป็นบาบัดนี้ มาเป็นบา เป็นบา เป็นบาออกไปลูก บา เป็นบาออกไป โอเค เป็นบาออกไปแล้วเนาะ อันนี้ก็คือกันวาดออกไปเป็นบา วาดออกไปเป็นบา เบิ่งว่าผู้ลงคนสิวาดแล้วบ่ เป็นบา พอเป็นบาเสร็จปุ๊บเนี่ย